สูตรโกงสำหรับคนที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกวันนี้ผมให้ AI ช่วยคิดให้มีวิธีทุกขั้นตอนติดตามได้เลย เริ่มต้นนะครับเราจะเข้าที่ Google Translate เนาะนะครับแล้วเราก็จะเริ่มพิมพ์ภาษาไทยของเราลงไปนะครับ
10หัวข้อ ที่ไม่ซ้ำกันเกี่ยวกับการ
เกี่ยวกับไอ้ตรงเนี้ยนะครับเราเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะให้เขาใส่ว่าอะไรนะฮะแต่สมมติอันนี้นะผมทดลองนะครับเกี่ยวกับสมมติเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการจีบสาวนะการจีบสาวนะฮะอ่ะพอถึงตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนาะนะครับเพราะว่าเขาจะเขียนได้ดีกว่าการที่ AI เนี่ยจะเข้าใจมากกว่าการใช้ภาษาไทยนะครับแล้วเราก็ copy ตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วเราก็ไปเข้าที่ Chat GPT นะฮะ Chat GPT นะ Chat เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับก็ตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็แปะลงไปฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็กด enter ฮะอ่ะเรารอนะครับแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะประมวลผลออกมานะว่าเขามีหัวข้ออะไรบ้างที่ให้เรามานะแต่นั่นยังไม่จบครับ พอเราได้ 10 ข้อนี้มานะครับเราก็จะขยายอีกเพื่อจะมาทำเป็นหัวข้อในการที่เราจะคิดคอนเทนต์ในการจะอัด TikTok อะไรก็ตามนะครับ ตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยลองดูเทคนิคนี้นะครับ เราจะกลับไปที่ Google นะครับ แล้วเราก็จะขอคำสั่งเพิ่มนะครับ เราจะพิมพ์บอกว่าเขียน 3 คำถามสำหรับ 10 หัวข้อนี้เป็นข้อย่อยอ่ะแล้วเราก็ Copy ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาแปะมาแล้วฮะตอนนี้นะครับก็จะมาเป็นข้อๆเลยนะครับ เป็นคำถามที่เราสามารถนำหัวข้อตรงนี้มาตั้งประเด็นนะครับ2วินาทีแรกใน TikTok ได้เลย นี่นะครับเขาก็จะ generate ออกมานะครับทั้งหมด 30 คำถามทีนี้เราก็จะ 30 คำถามเนี้นะครับไปแปลดูว่าเราเนี่ยอยากจะได้เรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับอ่ะสมมติผมก็ก๊อปมาหมดเลยนะฮะก๊อปมาหมดเลยอ่ะก๊อปมาหมดเลยนะฮะสมมุติว่าอ่ะแปลไม่ออกแล้วกันทำไงนะครับก็มาแปะนะครับแล้วให้เขาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยให้เรานี่นะฮะเราก็จะได้ออกมาแล้วนะฮะในหัวข้อแต่ละหัวข้อนะบางทีเราคิดไม่ออกใช่ไหมนะครับมีวิธีใดบ้างไอ้ส่วนมันจะเป็นนาที่3 2 3 4นะฮะมีวิธีใดบ้างที่ดีในการเข้าหาผู้หญิงและเริ่มการสนทนา ฉันจะดูมั่นใจและไม่ประหม่าเพื่อเข้าใกล้ผู้หญิงได้อย่างไรนี่นะฮะภาษากายมีบทบาทอย่างไรในการจีบ ตัวอย่างภาษากายที่ดีในการจีบมีอะไรบ้างโอ้ผมอยากได้หัวข้อนี้นะครับอ่ะเห็นไหมมันจะมีไฮไลท์อยู่ด้านซ้ายนะครับเราก็ไปดูไฮไลท์นะครับตรงนี้อ่ะเรา copy ตรงนี้ก๊อปเลยฮะแล้วเราไปถามซ้ำอีกทีนึงฮะเนี่ยเราได้30คำถามแล้วใช่ไหมแล้วเอาแต่ละข้อเนี่ยก็คือมาถามเขากลับเพื่อจะได้ข้อความในการมาทำคอนเทนต์พอได้ตรงนี้นะครับเราก็ก๊อปมาฮะแล้วเราก็เมื่อกี้อย่าลืมนะตรงนี้เราต้องเซฟไว้ก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ไม่ต้องมาถามซ้ำนะแล้วเราก็มาแปะตรงนี้ฮะเพื่อเราจะมาแปลว่าเราจะทำหัวข้อเนี่ยเราจะพูดยังไงนี่นะฮะภาษากายอะไรบ้างสบตาและรักษาสายตาที่ดีตลอดการสนทนาอย่าหลบสายตาใช่ไหมนะครับยิ้มนะฮะเอนตัวเข้าหาเนี่ยนะฮะใช้ภาษากายที่เปิดเผยหันหน้าเข้าคนคนนั้นตรงๆนี่นะฮะสัมผัสเบาๆที่แขนและไหล่เลียนแบบท่าทางของเขาใช้ท่าทางที่มั่นใจขึ้นนี่ตอนนี้เราจะได้หัวข้อตรงนี้นะครับแล้วเราก็คิดนะครับในเรื่องของบทที่จะมาพูดใน TikTok ของเราได้เลยเห็นไหมครับอย่างนั้นก็ไม่มีวันจบแน่นอนนะครับในเรื่องของหัวข้อที่เราจะคิดในการมาทำคอนเทนต์